แค่วันแถลงข่าวก็ทำเอาสาวก Y2K อดใจรอไม่ไหวแล้วสำหรับคอนเสิร์ต Y2K CONFEST แดนซ์กระจายสไตล์ Y2K คอนเสิร์ตในรูปแบบเฟสติวัลที่ขนทัพศิลปินที่เป็นไอคอนเพลงยุค 90 เนรมิตบรรยากาศของวันวานสไตล์ Y2K ให้ผู้ชมได้หวนคิดถึงไม่ว่าจะเป็นเจเจตริน มอส ปฏิภาณ อมิตา ทาทายัง Triumphs Kingdom China Dolls Pop Angels ติ๊ก ชิโร่ นิโคล เทริโอ และบุรินทร์ บุญวิสุทธิ์ นอกจากนี้ยังมี Special Guest สุดพิเศษที่พร้อมจะมาระเบิดความมัน พาทุกท่านไปแดนซ์กระจายเต็มอิ่ม 5 ชั่วโมง การันตีความสนุกและประทับใจแบบอันลิมิต ตื่นตาตื่นใจไปกับโปรดักชั่นเวที ระบบแสงสีเสียงสุดอลังการ ในวันเสาร์ที่ 22 เมษายนนี้ ณ Impact Arena เมืองทองธานี
ก็อย่างที่พวกเรารู้กันน่ะ CMO เราก็เป็นบริษัทที่ทำเรื่องอีเวนต์กับ Production มายาวนาน ปีที่แล้วอ่ะเราได้ตั้งบริษัทขึ้นมาเป็นบริษัทใหม่ของเราชื่อ CM Live เพื่อจะสร้างธุรกิจ Entertainment ของ CMO ขึ้นมา 1 ปีที่ผ่านมาเราจับแนว K-pop มานะครับเราทำ GOT7 เราทำ Annyeong Bangkok เราทำ Tiffany เราทำ Golden Disc Award Scene Sound Check ก็คือจัดมาหลาย ๆ งานใน 1 ปีที่ผ่านมา จังหวะเนี้ยเราก็ตั้ง unit ใหม่ขึ้นมาชื่อ PM Club นะฮะ PM Club ก็แต่มันเน้นแนวเพลงไทยโดยเฉพาะ และช่วงนี้ก็แน่นอนด้วยกระแสก็คือเราเริ่มต้นด้วย Y2K นะครับ อันนี้คือที่มาที่ไปของงานที่เราแถลงข่าววันนี้
ครับ
นะครับ
ความพิเศษในงานนี้นะครับ เราเป็นPM Center เนาะเข้ามาร่วมเป็นProduction Partner แล้วเราก็เข้ามาร่วมทำ Production ที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน เป็นประสบการณ์ใหม่ ผมพูดแบบนี้ดีกว่า เราจะมองว่าเป็นคอนเสิร์ตแบบ festival ออกมากลายเป็นโชว์นะครับ เป็นโชว์ มีการร้องเพลง มีการทำกิจกรรมร่วมด้วยนะครับ อยู่ในโชว์ เพราะฉะนั้นมันจะแปลกใหม่ แล้วทุกคนก็จะได้รับประสบการณ์ใหม่นะครับ อันนี้คืออยู่ในงานนะครับ ในงานจะมีอีเวนต์ด้วยนะ
ประสบการณ์
แบบว่ามีactivity ต่างๆ มีให้ถ่ายสติกเกอร์ มีให้เล่นเป็นเหมือน station ต่างๆนะครับ ให้เข้าไปเล่นได้อย่างเงี้ยนะครับ เหมือนเอาคอนเสิร์ตกับ festival มารวมกันเป็น CONFEST ครับผม
Confess 5 ชั่วโมงนะฮะ
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงเต็ม อาจจะเกินด้วยพี่ติ๊กหรือเปล่า <laughs> ได้ย้อนอดีตไปสมัย Y2K สมัยเราเป็นวัยรุ่น Y2K พูดอย่างนี้ดีกว่าครับ
พวกเราเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าการจะรวมตัวศิลปินมาให้พร้อมกันเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดที่ไม่ง่ายนักนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะมีภารกิจทางด้าน แต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นการประกาศแล้วนะครับว่าอันนี้ก็คือของจริงของแท้นะฮะแล้วก็มารวมตัวกันแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีอีกหลายๆศิลปินนะครับที่เรายังไม่ได้พูดถึงอย่างเช่นเจเจตรินทาทายัง แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการประกาศนะครับว่าครั้งหนึ่งพวกเราที่อยู่ในรุ่นเดียวกันนะฮะในยุค Y2K เราได้สร้าง ผลงานดนตรีไว้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่นักแต่งเพลงมาจนถึงนักเรียบเรียงเสียงประสาน แล้วก็ คนนำเสนอนะครับเรามาช่วยกันรังสรรค์แล้วก็ภาพของความจำ ยังมีความหมายแล้วก็ยังเป็นสิ่งพิเศษอยู่เสมอๆนะครับจะเห็นได้ว่าบางคนเนี่ย มีดนตรีเข้ามาอยู่ในจิตใจเข้ามาอยู่ในการดำเนินชีวิตในวิถีชีวิตอย่างแทบจะเรียกได้ว่าแยกกันไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นในยุคหนึ่งที่เรา ยังมีความทรงจำที่ดีนั้น มันก็ถูกกลับมาปัดฝุ่นใหม่แล้วนะก็เป็นการปัดฝุ่นที่เหมือนเพชรเม็ดงามที่ เก็บไว้ใน
ดาวพลูโต
นะ <laughs> เอาไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งเอามาปัดฝุ่นแล้วก็มาส่องแสงวาววับอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นคำว่าซูเปอร์สตาร์หรือว่า star ของเรานั้นก็มีความหมายเหมือนกับเพชรนะครับเพราะฉะนั้น เพชรที่ถูกเจียระไนไว้แล้ว ครั้งนี้ก็จะนำเอามาส่องแสงให้กับพี่เพื่อนน้อง music lover แล้วก็แฟนคลับสำหรับศิลปินทุกๆ คนครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ถ้าใครยัง คิดว่า จะปล่อยผ่านสำหรับโอกาสดีๆ แบบนี้อย่าเลยนะครับ มาช่วยกันทำโอกาสครั้งนี้ให้เป็นสิ่งยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็ใครก็ตามที่ยังไม่เคยสัมผัสยุคในยุคนั้นนะฮะดนตรีในยุคนั้นเสื้อผ้าหน้าผม และทุกอย่างที่ประกอบกันเป็นยุคนั้น ก็ลองมาดูนะครับว่าพวกเราได้สร้างอะไรที่เป็นประวัติศาสตร์แล้วก็เป็น value แล้วก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าไว้บ้างครับ
ในส่วนของผมก็รับผิดชอบ entertain นะครับ entertain ในงานนะครับ ก็คงเป็น ผมไม่รู้ว่านานขนาดไหนนะครับ อยู่ที่อารมณ์ด้วย <laughs> โอ้โห
ผมต้องบิวอารมณ์พี่แล้วนะฮะ
คนอื่นกลัวแล้วเนี่ยบอกพี่มอสจะลาก2 ชั่วโมงป่ะก็คงต้องบอกว่าเป็นหน้าที่ของผมนะครับ ที่ทุกคนเข้ามาในงานนะครับ ก็ วันนั้นผมรับหน้าที่ entertain นะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะใครที่มาแล้วนะครับมันเป็นเหมือนแขกสำหรับพวกเรานะครับ เราจะ entertain นั่งยืนลุกเต้น เราจะดูแลอย่างเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ part ใคร part มันซัดกันเต็มที่ครับ
ก็เมื่อกี้อย่างที่บอกนะคะ ว่าเราก็มีแบบมินิคอนเสิร์ตเล็กๆตอนแถลงข่าวนะคะ ก็จะเห็นแบบว่ามีแบบคนที่คุณแม่ก็คือคุณลูกมาด้วยได้นะคะคอนเสิร์ตนี้คือแบบมันเป็นการส่งต่อรุ่นสู่รุ่นเนาะว่าแบบในยุคที่ยุคคุณแม่เป็นยังไงสนุกยังไงอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เด็กๆเขาก็เหมือนกับย้อนยุคกลับมาแต่งตัวแบบ Y2K ด้วย
ใช่ แล้วก็เมื่อกี้อะค่ะ พอดีว่ามันจะมี surprise guest ของเราใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือนกัน
ใช่
ซึ่งแบบว่าเซอร์ไพรส์จริง ๆ ใจนี่แบบอยากจะบอกทุกคนมากเลย เพราะว่าแบบอยากให้ทุกคนได้มาดูวงนี้ แต่ว่าคงยังบอกไม่ได้
ก็ต้องซื้อบัตรนะคะจะได้รู้ว่าเป็นใคร
ก็ต้องมาดู คือเซอร์ไพรส์จริงๆ คือเราอยากดูวงนี้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่เราก็อยาก line up ศิลปินทุกคนคือจริงๆแล้วที่ตอบรับก็คือเราอยากดูด้วย
ตัวเราเองก็คือ ถ้าตอนที่เรายังไม่โชว์เราจะไปนั่งดูคนอื่นด้วย
ถูกต้อง
ใช่อยากให้ทุกคนมาดูคอนเสิร์ตนี้กันนะคะ
ครับผมสำหรับงาน Y2K CONFEST นะครับแดนกระจายสไตล์ Y2K นะครับเราจำหน่ายบัตรแล้วนะครับที่ plutoticket.com/y2k นะครับมีเพื่อนชวนเพื่อนมีพี่ชวนพี่มีน้องชวนน้องมีพ่อแม่ก็ชวนพ่อแม่มาดูด้วยนะครับซื้อบัตรได้แล้วนะครับคอนเสิร์ตจะมีขึ้นในวันที่ 22 เมษายนนี้นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีเวลาตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกาครับผม
5 ชั่วโมงนะครับ 5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
อย่างต่ำ
ยังต่ำยังต่ำว่าพี่ติ๊กบอกว่า
<laughs> ใช้คำว่าอย่างต่ำ
อาจจะลากยาวนิดนึงนะครับ
ยังต่ำ